สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เขาจะมาแกะกล่องของขวัญ EP 7 นะคะ ไปเริ่มกันเลย ตั้งแต่อันแรกเลยนะ ก็ดองมา4,000คุณกัสหรือเปล่า น่าจะอ่านถูกแหละ ขอบคุณนะคะ อันนี้ CP ชื่อ CP เหรอ อยากได้เหรอคะ ใช่ ก็ขอบคุณนะคะ กระโปรงก็ขอบคุณนะคะ คุณเมย์ แล้วก็อันนี้ มานี้ อุ้ยคนดังให้ค่ะ ไม่ดังนะ เมย์ คุณเมย์อีกแล้ว ขอบคุณนะคะ อันนี้คุณใบเตย ใบเตย ขอบคุณนะคะ อู้ ส่งมาให้ตั้ง5ชิ้น ขอบคุณนะคะ อู้ ต่อไป อันนี้อ่านชื่อไม่ออก ปิ้วปิ้วปิ้ว ขอบคุณนะคะ ลูกชะพู ขอบคุณนะคะ คุณลูกชะพู ขอบคุณนะคะ ส่งมาให้2ชิ้นเลย ขอบคุณนะคะ คุณบาวา พี่น้ำมนต์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแยม ขอบคุณนะคะ คุณซี ส่งมาให้2ชิ้นเลย ขอบคุณนะคะ คุณแยมอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ คุณมิว ช่องได้เลย คุณแยมอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ให้ครับ ขอบคุณค่ะ คุณอาร์แซดหายไวๆนะคะ คุณเกตตอนนั้นเราไปฉีดยานะ ขอบคุณนะคะ คุณแยมขอบคุณนะคะ คุณยูขอบคุณนะคะ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ อยากได้เซมงานไม่เคยชนะกิจเลยงะ อันนี้ขอบคุณนะคะ คุณไดมอนด์ส่งมาให้3ชิ้นเลย ขอบคุณนะคะ คุณไม้ขอบคุณนะคะ คุณทิชาขอบคุณนะคะ คุณปินขอบคุณนะคะ ให้นะคะสุดสวยอุ้ยขอบคุณนะคะพี่นมนนี่ค่ะขอบคุณนะคะ โอเคขอบคุณนะคะ อันนี้คุณออเรโอเคขอบคุณนะคะ อันนี้คนนี้ฟูโกะกัน เราไม่ค่อยได้ใช้เซมเท่าไหร่ขอบคุณนะคะ อันนี้40เซมเลย โอ้ my god นี่ค่ะ โอ้ my god ขอบคุณมากๆนะคะ คุณ ZX ขอบคุณนะคะแพรไหม ให้ค่ะ ถ้ามีเงินจะให้มากกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเราไปใส่ของทุกคนกันเลยนะคะ เริ่มมาเลยค่ะ อันนี้เป็นรองเท้า กระโปรง กระโปรง รองเท้า อันนี้เป็นเสื้อเหมือนขาดๆเหมือนเสื้อผีเลย แล้วก็อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ2อัน อันนี้เป็นกางเกง แล้วก็อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้กางเกง กางเกงเพียบเลย โอ้อันนี้เป็นมงกุฎที่หัวเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เสื้อ เสื้อ แล้วก็เสื้อ เสื้อ โอ้เสื้อเยอะมากทุกคน โอ้เสื้อเยอะมาก ขอบคุณนะคะทุกคนที่ส่งมาเลยนะ อ๋อ อันนี้เป็นที่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งดอกไม้บนหัวใช่ไหมอันนี้เป็นเสื้อเปิดอะไรที่เขาชอบ โอ้เสื้ออีกแล้ว เสื้อเพียบ นี่ อันนี้เป็นเสื้ออีกแล้ว อู้อันนี้เป็นเสื้อนี้นะคะ สวยมาก แล้วก็อันนี้ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญ เดี๋ยวเจอกันแกะของขวัญ EP หน้านะ บ๊ายบาย